สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยศยามนกลมติ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ วันนี้นะคะ อบจ.แม่ฮ่องสอนของเรามีเรื่องราวดีๆมาบอกเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะคะ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ได้มีการออกไปส่งมอบผลิตภัณฑ์ป้องกันลูกน้ำยุงนะคะ และสเปรย์ป้องกันยุงนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อที่จะใช้ในการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกนะคะ และส่งมอบหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์นะคะ รวมไปถึงเครื่องจ่ายแอลกอฮอล์ที่มีที่วัดอุณหภูมิอินฟราเรดด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อเป็นเครื่องมือในการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งเราก็ได้ออกเดินทางกันไปทั้ง เจ็ด อำเภอนะคะ โดยการส่งมอบนะคะ เราเริ่มกันที่อำเภอเมืองก่อนนะคะ ซึ่งเราไปกันวันที่หก กันยายนนะคะ ซึ่งนำโดยท่านนายกนะคะ นายอัครเดชวันชัยธนวงศ์นะคะ นำผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ไปส่งมอบผลิตภัณฑ์ป้องกันและควบคุมการเกิดไข้เลือดออกและอุปกรณ์เพื่อเป็นเครื่องมือในการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นะคะ โดยในพื้นที่อำเภอเมืองนะคะ เราจะมีการมอบผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้นะคะ ดังนี้นะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกนะคะ เราก็จะไปมอบ มอสควิด ที บี สิบ มอสควิด ที บี ร้อย แล้วก็สเปรย์ป้องกันยุงนะคะ ซึ่งจำนวนเนี่ยนะคะ มอสควิด ที บี สิบ เนี่ยจะเป็นจำนวน แปดพัน แผงนะคะ มอสควิด ที บี หนึ่งร้อย จำนวน สี่ พันสี่ร้อยสิบ แผง สเปรย์กันยุงจำนวน สามพัน ขวดนะคะ ผลิตภัณฑ์ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ได้แก่เครื่องจ่ายแอลกอฮอล์พร้อมที่วัดอุณหภูมิอินฟราเรดจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด เครื่อง หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ สาม ชั้นนะคะจำนวน สองพันเจ็ดสิบหก กล่อง แอลกอฮอล์นะคะ ตรงนี้เราจะมอบให้กับพี่น้องอสมนะคะ คนละ หนึ่ง ลิตร ตามจำนวนเลยนะคะ ก็คือในพื้นที่อำเภอเมืองเรามีอสม หนึ่งพันสามสิบแปด คนนะคะ เราก็ส่งมอบตรงนี้จำนวน หนึ่งพันสามสิบแปด ลิตรค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นอำเภอแม่เสรียงนะคะ ซึ่งอำเภอแม่เสรียงเนี่ยเราเดินทางลงไปกันวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะ ก็นอกจากท่านนายกนะคะ จะไปร่วมส่งมอบผลิตภัณฑ์กับเราแล้วนะคะ ก็จะมีคณะสมาชิกสภานะคะ จากอำเภอแม่เสรียง แล้วก็สบเมยไปร่วมกับเราด้วยนะคะ แล้วก็มีคณะผู้บริหาร แล้วก็เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงไปร่วมกันส่งมอบผลิตภัณฑ์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกนะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ มอสควิด ที บี สิบ ตรงนี้นะคะ ส่งมอบให้อำเภอแม่เสรียงที่จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน แผงนะคะ แล้วก็ มอสควิด ที บี หนึ่งร้อย จำนวน สี่พันหกร้อยยี่สิบ แผงนะคะ แล้วก็สเปรย์ป้องกันยุงนะคะจำนวน สามพัน ขวดค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ได้แก่เครื่องจ่ายแอลกอฮอล์พร้อมที่วัดอุณหภูมิอินฟราเรดนะคะจำนวน แปดสิบแปด เครื่อง แล้วก็หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ สาม ชั้นนะคะจำนวน สองพันยี่สิบแปด กล่อง และแอลกอฮอล์นะคะ ตรงนี้อย่างที่บอกว่ามอบอสมคนละ หนึ่ง ลิตรนะคะ ก็คือตามจำนวนอสมในแต่ละอำเภอเลยนะคะ ของแม่เสรียงนะคะ มอบที่ หนึ่งพันสิบสี่ ลิตรค่ะ มาต่อกันที่อำเภอสบเมยนะคะ ซึ่งเราเดินทางต่อจากอำเภอแม่เสรียงไปนะคะ คณะที่ไปมอบก็จะเป็นชุดเดียวกันกับที่มอบให้กับพื้นที่อำเภอแม่เสรียงนะคะ ก็จะมีคณะสมาชิกสภาในพื้นที่อำเภอสบเมยนะคะ ไปกันกับเราด้วยนะคะ ก็คือมีคณะผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมทั้งท่านนายกนะคะ ที่เดินทางไปมอบในอำเภอสบเมยค่ะสำหรับจำนวนนะคะ เริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์ป้องกันโรคไข้เลือดออกก่อน มอสควิด ที บี สิบ นะคะ เรามอบให้สบเมยอยู่ที่ สองหมื่น แผงนะคะ มอสควิด ที บี หนึ่งร้อย จำนวน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แผง และสเปรย์ป้องกันยุงนะคะจำนวน สี่พัน ขวด ในส่วนของผลิตภัณฑ์ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ มอบให้สบเมย เครื่องจ่ายแอลกอฮอล์พร้อมที่วัดอุณหภูมิอินฟราเรดนะคะ ตรงนี้ หกสิบสอง เครื่อง หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ สาม ชั้นนะคะจำนวน เก้าร้อยยี่สิบสี่ กล่องนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ มอบให้จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลิตรค่ะมาต่อกันที่อำเภอแม่ลาน้อยนะคะ ก็คือในวันรุ่งขึ้นนะคะ ในวันที่ แปด กันยายนนะคะ เราก็เดินทางไปส่งมอบผลิตภัณฑ์กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ก็จะมีท่านนายก มีคณะสมาชิกสภานะคะ แล้วก็คณะผู้บริหารรวมไปถึงเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เดินทางไปพร้อมกันนะคะ ส่งมอบผลิตภัณฑ์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกให้กับพื้นที่อำเภอแม่ลาน้อยนะคะ ที่สาธารณสุขอำเภอแม่ลาน้อย Mosquit ที บี สิบ เนี่ยนะคะอยู่ที่จำนวน สี่พัน แผงนะคะ Mosquit ที บี หนึ่งร้อย อยู่ที่จำนวน สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แผง และสเปรย์ป้องกันยุงจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ขวดนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ มอบให้อำเภอแม่ลาน้อย เครื่องจ่ายแอลกอฮอล์พร้อมที่วัดอุณหภูมิอินฟราเรดนะคะจำนวน เจ็ดสิบหก เครื่อง หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ สาม ชั้นนะคะจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง กล่องนะคะ และแอลกอฮอล์มอบให้จำนวน หกร้อยยี่สิบหก ลิตรค่ะ และในวันเดียวกันนะคะ เราก็เดินทางเข้าไปส่งมอบผลิตภัณฑ์ป้องกันไข้เลือดออก และผลิตภัณฑ์ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ในพื้นที่อำเภอขุนยวมกันต่อเลยนะคะ ซึ่งก็มีคณะสมาชิกสภาใน อำเภอขุนยวมนะคะ ท่านมาร่วมส่งมอบกับเราด้วยนะคะ ก็จะมีจำนวนดังนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกนะคะ Mosquit ที บี สิบ จำนวน สามพันสองร้อยห้าสิบ แผง Mosquit ที บี หนึ่งร้อย จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แผง และสเปรย์ป้องกันยุงจำนวน หนึ่งพัน ขวดนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ เครื่องจ่ายแอลกอฮอล์พร้อมที่วัดอุณหภูมิอินฟราเรดจำนวน ห้าสิบสาม เครื่อง หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ สาม ชั้นนะคะจำนวน เจ็ดร้อยสิบ กล่อง และ แอลกอฮอล์นะคะจำนวน สามร้อยห้าสิบห้า ลิตรค่ะ หลังจากที่เราส่งมอบผลิตภัณฑ์ป้องกันไข้เลือดออกและป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ จากอำเภอเมืองแล้วก็ลงไปในเขตอำเภอสายใต้แล้วนะคะ เราก็มาที่อำเภอสายเหนือกันบ้างนะคะ โดยเราเริ่มกันที่การส่งมอบให้กับอำเภอปางมะผ้านะคะจำนวนผลิตภัณฑ์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ซึ่งได้แก่ Mosquit ที บี สิบ นะคะ อยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ แผงนะคะ Mosquit ที บี หนึ่งร้อย จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า แผง และสเปรย์ป้องกันยุงจำนวน หนึ่งพัน ขวดนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ส่งมอบให้กับอำเภอปางมะผ้านะคะ ก็จะมีเครื่องจ่ายแอลกอฮอล์พร้อมที่วัดอุณหภูมิอินฟราเรดนะคะจำนวน สี่สิบเอ็ด เครื่อง และก็หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ สาม ชั้นนะคะจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ กล่องแอลกอฮอล์อีกจำนวน สามร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตรค่ะสำหรับอำเภอสุดท้ายนะคะที่เราส่งมอบผลิตภัณฑ์ป้องกันไข้เลือดออก แล้วก็ผลิตภัณฑ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ก็คืออำเภอปายนะคะ ซึ่งจำนวนก็มีดังนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกนะคะ Mosquit ที บี สิบ จำนวน สี่พันห้าร้อย แผง Mosquit ที บี หนึ่งร้อย จำนวน สองพันห้าร้อยแปดสิบ แผง และสเปรย์ป้องกันยุงจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ขวดนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งก็ได้แก่เครื่องจ่ายแอลกอฮอล์พร้อมที่วัดอุณหภูมิอินฟราเรดจำนวน หกสิบหก เครื่องนะคะ หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ สาม ชั้นนะคะจำนวน หนึ่งพันห้าสิบหก กล่อง แอลกอฮอล์จำนวน ห้าร้อยยี่สิบแปด ลิตรนะคะ ทั้งนี้นะคะทางอบจ.แม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ได้มีการส่งมอบผลิตภัณฑ์ป้องกันยุงเพิ่มเติมในรอบที่สองนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเราก็ทำการส่งมอบผลิตภัณฑ์ทั้ง เจ็ด อำเภอนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราก็มีการแบ่งสายกันลงไปนะคะ ซึ่งจะมีจำนวนดังต่อไปนี้นะคะ เราเริ่มต้นกันที่พื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนก่อนนะคะสำหรับ Mosquit ที บี สิบ เนี่ยเรามอบเพิ่มเติมอยู่ที่ สองหมื่ มื่นแปดร้อยสามสิบหก แผงนะคะ แล้วก็มอสควิต ที บี หนึ่งร้อย อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แผงนะคะ สเปรย์ป้องกันยุงอีก สามพัน ขวดนะคะ มาต่อกันที่อำเภอแม่เสรียงนะคะ มอสควิต ที บี สิบ มอบเพิ่มเติมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสาม แผงนะคะ มอสควิต ที บี หนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ แผง สเปรย์ป้องกันยุง สามพัน ขวดนะคะ และอำเภอสบเมยนะคะ ในรอบที่สองเนี่ยเราส่งมอบมอสควิต ที บี สิบ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบสี่ แผงนะคะ มอสควิต ที บี หนึ่งร้อย อยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ แผง แล้วก็สเปรย์ป้องกันยุงอยู่ที่ สี่พัน ขวดนะคะ มาต่อกันที่อำเภอแม่ลาน้อยค่ะ สำหรับแม่ลาน้อยนะคะ มอสควิต ที บี สิบ เราส่งมอบที่ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แผงนะคะ แล้วก็ ที บี หนึ่งร้อย เก้าร้อยเก้าสิบห้า แผงนะคะ สำหรับสเปรย์ป้องกันยุงของแม่ลาน้อยเนี่ยเรามอบกันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ขวดนะคะ มาต่อกันที่อำเภอขุนยวมค่ะ ขุนยวมเนี่ยนะคะ เราจะส่งมอบ มอสควิต ที บี สิบ นะคะจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แผงนะคะ แล้วก็มอสควิต ที บี หนึ่งร้อย อยู่ที่ หกร้อยหกสิบ แผงนะคะ สเปรย์ป้องกันยุงอยู่ที่ หนึ่งพัน ขวดค่ะ มาต่อที่อำเภอปางมะผ้านะคะ เราจะมอบมอสควิต ที บี สิบ อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสิบแปด แผงนะคะ แล้วก็มอสควิต ที บี หนึ่งร้อย อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า แผงนะคะ สเปรย์ป้องกันยุงมอบจำนวน หนึ่งพัน ขวดนะคะ อีกหนึ่งอำเภอค่ะ อำเภอสุดท้ายก็คืออำเภอปายนะคะ ตรงนี้เราจะมอบมอสควิต ที บี สิบ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้า แผงนะคะ แล้วก็มอสควิต ที บี หนึ่งร้อย อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ แผง สเปรย์ป้องกันยุงนะคะ มอบให้ปายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ขวดค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับการป้องกันโรคไข้เลือดออกและโควิด สิบเก้า ของอบจ.แม่ฮ่องสอนในห้วงเวลาที่ผ่านมานะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะขอให้พี่น้องประชาชนคนแม่ฮ่องสอนนะคะ ระมัดระวังและดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็น่าเป็นห่วงทั้งสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออก แล้วก็สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ยังแพร่ระบาดอยู่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ ก็อยากจะให้หมั่นสังเกตคนในครอบครัวนะคะ คนรอบข้างที่อยู่กับเรานะคะ ว่ามีอาการผิดปกติหรือเปล่านะคะ มีไข้ไหม ไอไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการที่น่าสงสัยนะคะ รีบพบแพทย์ทันทีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อบจ.แม่ฮ่องสอนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอสมทุกท่านคะวันนี้มาเจอกันนะคะค่ะขอแนะนำตัวก่อนนะคะนาฏสุดาตันวัฒนกุลค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกันเพื่อที่จะมาเรียนรู้เรื่องของการใช้สารเคมีเพื่อป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออกนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของตัว Mosquit ที บี สิบ ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากอบจ.นะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะว่า Mosquit ที บี สิบ เนี่ยและ Mosquit ที บี หนึ่งร้อยเนี่ยนะคะคืออะไรแล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะรวมถึงวิธีใช้ใช้ยังไง แล้วก็ควรเก็บยังไง แล้วก็ถ้าเกิดเราบังเอิญนะคะ เราไปสัมผัสเนี่ยเราจะต้องป้องกันแก้ไขยังไงบ้าง เดี๋ยวอันแรกเรามาเรียนรู้กันก่อนเลยว่ามอสควิด ที บี สิบ นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ กล่องนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมอสควิด ที บี สิบ เนี่ยจะเป็นสารเคมีนะคะที่มีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็สามารถใช้ในการควบคุมการเจริญเติบโตของลูกน้ำได้ประมาณ สาม เดือนเลยนะคะ นี้ตัวนี้จะเป็นมอสควิด ที บี หนึ่งร้อย นะคะ ปีนี้อบจ.มอบให้เรา สอง ตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการใช้กันค่ะ นะคะ วิธีการใช้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเป็นมอสควิด ที บี สิบ ตัวนี้นะคะนะคะ จะเป็น หนึ่งเม็ดนะคะ หนึ่งเม็ดในหนึ่งแผงต่อน้ำสี่ลิตรค่ะนะคะ ตัวนี้ หนึ่ง เม็ด ถ้าถามว่าถ้าเกิดน้ำน้อยกว่านี้ อย่างเช่นเป็นในแจกันนะคะ หรือว่า ขาตู้จานรองขาตู้กับข้าวทำไงคะ เราก็แบ่งใส่นะคะ ตัวนี้หนึ่ง หนึ่งเม็ดต่อน้ำสี่ลิตรค่ะ จำง่ายๆ ถ้ามอสควิด ที บี ร้อย ตัวนี้นะคะ สีฟ้าค่ะ ซองสีฟ้านะคะ หนึ่งเม็ดต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะคะ ตัวนี้นี่คือกรณีที่มี สมมติว่าบ้านเราในครัวเรือนนะคะ ที่มีถังเก็บน้ำใหญ่ๆ เป็นโอ่งน้ำ ถังเก็บน้ำใช้เยอะๆค่ะ เป็นร้อยลิตร สองร้อยลิตรนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ หนึ่งเม็ดต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตร ถ้าเกิดถังของเราเป็นถังใหญ่มากนะคะ สี่ร้อยลิตร ใส่เลยค่ะ สี่ สี่เม็ดไปเลยนะคะ ตัวนี้ จำกันง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแต่ ที บี ร้อย เราไม่มี ที บี สิบ สมมติ ที บี สิบ หมดแล้ว เหลือแต่ ที บี ร้อยนะคะ เราก็เกิดไปเจอแจกันทำไงคะ เราก็บีใส่นิดนึงนะคะ พอใส่ไปแล้วประมาณสัก สิบ นาทีนะคะ ก็คนให้มันละลายค่ะ เพื่อให้สารเคมีจากใน ที บี สิบ และ ที บี ร้อย เนี่ยไปเคลือบที่ผิวภาชนะนะคะ แนะนำนะคะว่าตอนที่ใส่เนี่ยขอให้น้ำเต็มภาชนะ เพื่อให้สารจากตัวสารเคมีเนี้ยไปเคลือบผิวภาชนะด้านใน ป้องกันยุงมาวางไข่นะคะ อันนี้เป็นวิธีใช้ง่ายๆเลยนะเหมือนไซเบตเลยค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ตัวนี้เป็น ที บี สิบ และ ที บี ร้อย ชนิดเม็ดเท่านั้นเองนะคะ ใช้กันง่ายๆเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปแล้วนะคะ เราได้รับไปเอ๊ะเรายังใช้ไม่หมด เราจะเก็บเก็บยังไงดีคะ ก็เก็บง่ายๆเหมือนทุกอย่างค่ะ เป็นสารเคมีชนิดหนึ่ง เก็บให้ห่างจากเด็กนะคะ เก็บให้ห่างจากสัตว์เลี้ยง เก็บตรงที่ที่อากาศไม่ร้อน การระบายอากาศดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเก็บแล้วเราจะนำไปใช้นะคะ อย่าใช้เกินที่เมื่อกี้แนะนำนะคะ จำได้ไหมคะ ที บี สิบ หนึ่ง ต่อน้ำสี่ลิตร ที บี ร้อย หนึ่ง ต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตร อย่าเกินวันนี้นะคะ เพราะถ้าเกินเนี่ยจะทำให้น้ำที่เราเอาสารเคมีไปใส่เนี่ยมีกลิ่นได้ เราก็อาจจะเหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำไมมีกลิ่น อาจจะเพราะว่าเราใส่เกิน งั้นเน้นย้ำนะคะว่าอย่าใส่เกินค่ะนะคะ วิธีเก็บรู้แล้ว วิธีใช้รู้แล้วนะคะ ทีนี้บังเอิญว่าถ้าเราเกิดไปใช้แล้วเนี่ย บังเอิญเราใส่ไปแล้วมันกระเด็นโดนผิวเราตอนนั้นเลยนะคะ เราจะทำยังไง ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเลยค่ะนะคะ ถ้าเปื้อนเสื้อผ้า กลับถึงบ้านก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าเข้าตาล่ะคะเข้าตาเราเยื่อบุมันจะบางนิดนึงนะคะก็ให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดที่จำนวนเยอะๆหน่อยจากนั้นก็ไปพบแพทย์นะคะแต่ถ้าไม่มีอาการระคายเคืองอะไรก็ไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะสบายใจไปพบแพทย์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดกินอ่ะบังเอิญเพราะว่าซองเหมือนบางคนอาจจะว่าอุ๊ยเหมือนซองยาเลยไหมคะแล้วก็ลืมอ่านว่าคืออะไรแล้วก็เผลอกินเข้าไปทำยังไงดีคะ ถ้ากินเข้าไปอย่างเพิ่งตกใจนะคะตั้งสติดีๆค่ะแล้วก็พยายามทำให้อาเจียนนะคะทำยังไงก็ได้ให้เราอาเจียนก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะสัก สองสาม แก้วดื่มไปเลยทำให้แบบเพื่อให้เราอาเจียนเอาสารเคมีออกนะคะแล้วก็อาจจะล้วงคอนะคะหรือว่าถ้าไม่งั้นมีอีกวิธีหนึ่งค่ะกินเขาเรียกว่าผงคาร์บอนนะคะผงคาร์บอนที่เราขายตามตามร้านร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือว่าร้านที่มีเภสัชกรกินผงคาร์บอนเข้าไปนะคะผงตัวนั้นน่ะมันจะไปดูดสารพิษพวกนี้แต่เพื่อความสบายใจที่สุดของทุกคนนะคะเมื่อรักษาเบื้องต้นเสร็จแล้วไปพบแพทย์นะคะตอนไปพบแพทย์ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนำซองไปด้วยนะคะหรือว่าถ้ามีกล่องก็เอากล่องไปด้วยนะคะเพื่อให้แพทย์ทราบว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยคือสารอะไรนะคะแค่นี้เองค่ะง่ายๆนะคะจำกันได้ไหมคะ ทวนสุดท้ายเลยค่ะ ที บี สิบ ค่ะเป็นซองอย่างนี้นะคะสีส้มหนึ่งเม็ดต่อน้ำสี่ลิตรค่ะนะคะ ถ้า ที บี ร้อยสีฟ้าค่ะหนึ่งเม็ดต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตร ที บี ร้อยน้ำร้อยลิตรจำกันง่ายๆเลยนะคะ ค่ะถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะคะก็สามารถโทรสอบถามที่อบจ.ได้หรือว่าหน่วยงานสาธารณสุขที่ใกล้บ้านท่านค่ะวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ